เดินทางลงมาทางสวรรค์เนาะพอดีว่าอ่าในทีมงานเฮานี่หละเนาะพี่น้องเนาะมีผู้สิได้รับโชคใหญ่หรือว่ารางวัลที่1บ่ชั่นซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าของทางร้านเพิ่นละรุ่นเบิ่งนํากันว่าสิเป็นอียงเนาะพี่น้องเนาะตัวที่แน่ๆก็อนแล้วนี่เนาะรูปไล่รูปไล่อยู่รับ780,000าเนาะคันนีงาอยู่ตโอ้อ้ยกลัวแล้วมือสองเนาะ เป็ดเป็ดเป็ดเชนที่ต่าเออแม่ดด้เอ้ยเน่ะเา่เนาะเห็ดคือเกตป่าเลอันนี้ อันนี้บอผลเอิร์คาร์บอนเออนอพี่น้องเนาะเมื่อกี้ก็มากรูปุ่ยพี่วยู่ร้านขายรถใหญ่เนาะเดือดซิวคาพี่น้องเลยเนาะเดือดซิวคามาครับโซสใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเนาะนะจังใดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีกับพี่น้องเอฟซีกันเบ้างรูปุ่ยสูงคนแล้วพี่น้องเนาะนะจังใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโาเดลบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ มืัอน mm. 네ี ейчас, ้พี ler, ่น้องเไงเนาะทางทีมงานก็ไ hmm. ด้เดินทางลงมาทางสวรรค์เนาะพอดีว่าในทีมงานนี่แหละน้อพี่น้องเนาะมีผู้ที่ได้รับโชคใหญ่หรือว่ารางวัลที่หนึ่งมาฉันซักน้อพี่น้องเนาะของทางร้านเคนละรุ่นเบิร์น้ำกันว่าสีเป็นอียังน้อพี่น้องเนาะตัวที่แน่ๆก็เห็นแล้วนี่เนาะรูปไล่รูปไล่โยกยินดีรับเจ็ดแสนแปดแสนนะจ๊ะเนาะกันนี่ งามอยู่โอ้งามอยู่อยู่บนกระดาเป็นคนไข้นะโอ้คือแล้วนี่นะลูไปเพ่ทำมินิงามงามแบบมันทีเดียวเลยเนาะมันอึมทึบอยู่นะไงเนี่ยแต่มีที่นั้นเนาะนี่เนี่เออมีอย่างนี้ไข่คาเตกะทะเพิ่นนะกระทะกระล้อเพิ่นนี่แหละแม็กมักเพิ่นเดี๋ยวก่อนมันตื่นเด้่ยของเอามันเลิกแห้งมันตื่นเลยนี่ ทักักเนาะเาแบอตาเนาะเยังเดขันนะเอ้ยอ้าเอด้รอจิ๊ขุขันาะสุกดี่ไปขั้ไปันนี้มากขันนี้แล้วนะเนาะโดยสบายดีสบายดีขันนี่ด้เสีบอตาขันอะไรได้ขันนี้เนาะ

นี่น้องเนาะอดูต่างจีนเป็นาอาลูกช่ยเมเน่เนาะดราแล้วเป็นจะมาดกันเนาะมั้งแล้วเราแต่งเงน่อยม่เออนั่นแหอบาโฮัดีเลยมีร้านมีร้านทรายคู่หนึ่งก็ไปเอาเมียอยู่หันต่เขาไปทำงาน

เง่เรื่องนาบคอยจับันเลไปเรวร้านเช้าอ่ะไปขนคันเลยนะขึ้นคันนะนะันสีขาวเว่าเออเอาสีขาวสีแดงกางามเนมเรื่องรบีไหะเขไมมาดูนี่เลยใกเตขันดงกางงน้องกางเกงสวบาลายใจกับบาแล้วเนาะ เนาะมาเบิ่งดูออกขั้นนี่วะพูนเลือกว่าอะขั้นนะว่ิเมอ่อขายหน้ามุ่นเมย์อยู่เทสได้เียใจมากเนาะออลงมามบสิได้เนี่ ท่านนี่บ่ออกไงบ่สีขาวไปสีแหละแต่ว่ายังไปเซ็ทโอ้ยังไปเช็คสภาพอยู่ยังไปเช็ทอือว่ามีสองคันเลือกคันนี้กับคันนั้นแล้วนี่แหละตัวนั้น่ะสีขาวก็แหละมาหารถก็มีแต่รถคันงามๆเนาะใจเตะคนซีนอะกางามคือคันโดยโดยกอ แม่บ่สีนี้แล้วก็ันนีหายก็เลยว่าให้เพิ่นเอาีต่างๆหน่อยนึงเนาะอ่ีเดียวกันลายผัดงามกันเนาะมเนาะเออนนมักอีหลีเลยแม่นีนนลอลูกชายอยู่เฮือนก็ีนั่นแหละก็เลยว่าเอาีขาวนนี่ขาวเอาเนาะขาวสดวานี่น้องเวตาคันนี

เออนัง่งกันั่งทั้งพวงมาล่เนี่ย <laughs> เนาะโอ้จอ่อแท้เนาะตามรถเฟิรนเดอร์ประเยออ้าเ,เอาแต่ินมางมืซาน,อ,น,นอ,อ่ะือไรเนาะเมือครับเมือคูณบอโอ,อ้ตามรถเดอ้อตามเดอ้อตามเดอ้เออ่ เนักค no, <laughs> ah. ah. ัน้องใจขาดด้วย่าฮอคัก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 แปดเซนดิบ่ดูเสด็งเมนเนนักกลิขันนี่ โอ้ยกลัวเลยมือสองเนาะเออเบ็ดเบ็ดเบ็ดเชนที่บอกตเออ่ยนะรีก้ลัน

ทว่าจะไล่ะเนาะมันตื่นเต้นคนละแบบมานะนพอพี่น้องเอซเพิ่นเนี่เนาะม้อนี่เฮามาอย่งเกาะมัอนี่มารับรางวัลรับรางวัว่าทางล่า่นจัดงานเสียงโเูิ่นบอกว่าั่นรางวัลก็ไั่ธรรมดาทั้งทีู่่งวเพิ่นเว้กว่ารางวันที่1จัดแบบนเนี่ยเสเย็น้อยเสียงใหญ่เนี่ยคนบอกรางว่สใหญ่เติบยืดลมเปนรถบ่อม่นเอารถอีกบ่อนี่บ่ถ มันัวมันที่ได้เดเออยันว่าห้เมียเนาะคันหนึ่เมียก็ยากได้อยู่วะใส่บาถามยังเนาะเจ้าก็ไดไปได้เนาะยันจะผมาห้ได้ไหมถึงเนาะพูดข้าไปไหนคุณเชื่อคอรูเออบุกเลยบุกเลยท่านอยถามไปเร็วองไปไหนปนเลยโอเควะเจ้ากนเข่าไปเคาะคนด้นดูเออูเยอ่ยอคนรไปไหนเชอคนอีกคนไห nên bơm nấm canh đó, ado, à, mà lập long văn thì nương nhang nấm làng gần bên trái thầy phi long nó, à, buồn phi long ấy, Phái chân phi long nó bơm sốt nấm canh, long văn thì nương thì vào vào cái năn mân men đi nhang nó. Uhm, uhm. Ừ, uhm, uhm. Cả ấy, mình thì khăn ừm ừm em ừm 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 đang ừm ừm kẻ mày khăn nương ừm bố khôn khắp mày ơi. <laughs>

มนท่นบเแท่เเแท่นแท่แท uh ่นบวกนแท่เนแท่แท่นบเนแทเป็นแท่นนเ่นแนแเนวกเ้ทเท่ก่เป็น่อเกแปเป็นเบกเป็เ่ท่บวเป่เข็น่ปนเนบวกเต็นแเข้าแปเจ้าบเ้าเป่บกล้อนนเจ้าแนี้ ยืนยื้อมาเนาะโมชั่นชมค่ายพีที่ว่าเอาเป้นกําไลให้ลูกค้าคือลูกค้าซื้อรถออกจากทางเขาต่ได้มีชิปรุ่นนแต่ในเดือนพอบอีกตัวนี้จะเป็นรางวัลเดือนตัวเดือนเลยเว่าเดือน12นี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่ว่ามีรายซื้อซื้อรถในเดือน12่มตอวนี้ไม่ใช่เพิ่มอีกเดือนนี้่นันมาอยางรุ่นอีกนี่ต้องไม่ซื้อแมนพราะว่าทีเอลซื้อทมาดนะมามาจุก ขึ yeah, no. mm ้นในตัวนี้นี่รางวัลเราจะมีช้างรางวัลนี่เดี๋ยวรางวัลไี่หายเลยก็คือนงินสดหายแล้วรางวัลใหญ่ก็คือโตสอยต้องค้านี้โอ้เนอะีปอยแท้เยีแทเลยนน้บุกไปจน้าได้ด้สือขายไ้ตองเทสได้เนาะโอ้ยนองคันนี้เป็น อันนี้เป็นซอยทองคัมมุลค่าอยูหนึ่งสลึงด้วยมูลค่าอยู่หมื่นกว่าบาทเด้อแต่ว่าเป็นกระตุกอยู่นะครับสิบสองพันสิบสองพันเนี่ยนะวิ่งกีบไปีิตะตุยู่ประมาณเจ็ดแปดล้านเทแหละประมาณนี้ดีใจนะดีใจนะเนาะเออเอาใส่เล้วเนาะใส่แล้วเอ๊ะ ก็ก um ็ได้ดิตัวน้นบินนับแน่ด้แม่ินสีัแ่ด้เนี่ยมลคาไหล่ลงโอ้ยพันสหาร้อยอันนี้คือเาซื้อไว้แต่ในส่วนเดือนก้อนุนแต่วนเดียวนี้คุ้เงินต่าขาต่อคขึ้นกับมุขขาอาทิยสูงขึ้นกว่ี ำเ่็บไฟแมีมุนขาดีดใจดเฮ้ยเลยเฮ้ย้ยเฮ้คเฮ้ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮ้ยเฮเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้เ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้เ้ยเ้ได้เเ้้้เเคยเย้ย้้้องตลาด่ะสิ้เ้้น้เ้เเ โอ้ยเอาแลນวนี่ก็แต่งแล้วนี่แต่งแล้วนี่แต่งละเกอบ้เนาร่รับ้อสม ระมาหาอาสาจราอาสาจิรทยเนี่ยสาวโบรับถือว่าตอนนี้ฉลาดชิดเลยโอ้โหโอ้โหอ่ลาชิดเลยอาาอยอแหละขอบคุณในลายขอใจในลายเนาะหอตอนนั้นย่บุญนี่ยยุบุญมึงที่าเบิ้งเบิ้จนทีจกไล่ซื้อบูไม่เหนมาเลยวันนี้จอาครับครับกรแตว่าเขาังมีคนอยู่เนาะเด้ๆๆคุณไม่หนาไอ้เด็กๆยัดจิ๋เลยเน่นี่นี่นรงตร โอ้ยเนาะทางน้านเคนเจ็บแท้เจ็บจริงแห่งรางวัลเนาะโดยอันนี้ขึ้นกับไลนลูกค้าชือว่าบปรตีเกลียวกับอันนั้นนี่โตพราะว่ารสยั่งยืนไม่เบาเนี่ยนะตัวนี้ชือว่าเป็นเงินรองชวนทั้งห้างเอามาขึ้นให้ลูกค้าเลยโอ้ยเก่งมม่งมเออเนาะมันก็มีวอปขึ้นเลยเนาะเออเก่งเลยเจ่งเลยเกมีนะ

1,2,3เออเนาะอันนี้เอาบนอ่าเด้อเดอเดนี่ยมาพี่ปรจิตกล้องข่อยเน่ยงก้ก้กีกอ่าเด้อหนึ่งสนึ่งสอโอเคขอบใจทลไรคันนี้ตุ๊กยนี้นเท่าไรเด้คันนี้เนาะโคกเซายนตายโอ้ยยิ็งเจียมเลย นี่เป็นปีอะไรถักเซ็ักเซ็แปดคนีสิองปีสิบสองโดยโดยมีคันงามเนาะพี่น้องไงเตัวสีมุกตีใจน้ำเมลายเนาะเอ้ามาผูพี่ว่าไงไปพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่ามารับโศพไงนาะพี่น้องเนาะกับทางเบอจิตราวมีนาพี่น้องเนาะเมื่อนี้เตือีมุกตีใจน้ำเมลายเนาะทาง เอาตรงนรี้ง่ายนะพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้คือใจขอตัวล่ำลาพาจากเันได้อพี่น้องเด้อคิดภาดประการใดกราบขอโทษขอไปน้ำไม่ได้แล้วพี่น้องเนาะทั้งท้ายนี้พี่ใจขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้อง